สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่รันจะมาทำอาหารสองอย่างกินกันนะคะ วันนี้คือ 1. ทอดปลาค่ะ 2. ผัดปลาหมึก นะคะ ผัดปลาหมึกใส่เห็ดหอมนะคะทำแบบง่ายๆสไตล์พี่รันนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่รันด้วยนะคะ ก็ทำง่ายๆทำสั้นๆค่ะ10 นาทีเองนะคะ แล้วก็ พี่รันก็เตรียมไว้นะคะ คือปลา นะคะปลาโอ้ ปลาที่พี่รันเตรียมไว้นะคะมีปลานะคะ มีปลาที่พี่รันล้างสะอาด แล้วก็มีปลาหมึกนะคะวันนี้เราทำสองอย่างเนาะง่ายๆแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ทานกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ นี่ ทำอยู่สองอย่างนะคะทำสองอย่างแล้วก็ ทำสองอย่างแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา ติดตามพี่รันนะคะ โอ๊ยตายแล้วมันร้อนมากเลย มันร้อนมากลดก่อนลดก่อน ลดก่อนค่ะน้ำมันมันร้อนมาก ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจพี่รันนะคะ วันนี้พี่รันก็จะมาทำอาหารอร่อยๆสไตล์พี่รันนะคะ สไตล์พี่รันรับรองว่าแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บนัวแซ่บโรดแซ่บจวดจวด สุดยอดเลยแหละค่ะ เพราะพี่รันทำอาหารไวนะคะทำอาหารไวค่ะ เรามาดูผัดเรามาดู ทอดปลาก่อนดีกว่านะ เราเริ่มไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เรามาดูก่อนแต่ไม่รู้จะเห็นไหมเดี๋ยวพี่รันก็จะเอาปลาลงนะคะพี่รันล้างสะอาดแล้วนะคะ โอ้ โอ้เสียงเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนแล้วก็มาเราก็มาตรงนี้มาทำ ผัดเผ็ด มาทำผัดเผ็ดไปก่อนนะคะ มาทำผัดเผ็ด โอเค เราจะให้ได้10เราจะให้มันได้10โอ้เห็นไหม แล้วพี่รันก็พลิก ปลาก่อนนะคะพลิกปลาก่อนอู้เหลืองน่าทานมาก โอ้ แล้วเราก็พลิก เห็นไหมคะน่าทานมากเลย เราก็ใช้น้ำมันแบบนี้ เราอย่าใช้น้ำมันแรงนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นข้างในมันจะไม่สุกค่ะ เราใช้น้ำมันอ่อนๆใช้น้ำมันอ่อนๆนะคะใช้น้ำมันอ่อนเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมเอ่ย รอนะคะอ้าว แล้วตรงนี้พี่รันก็มาทำ ผัดปลาหมึกค่ะ ผัดปลาหมึก โกเมนちょっと待ってねลืม โอ้
長いよ。
นี่ปลาหมึก นี่คือปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดอะซื้อมา นี่ พอเราใส่เครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่เครื่องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นผัดกันเห็นผัดกันแบบ จั่วๆเลยนะคะ ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราก็มาตรงนี้ มาพลิกปลาก่อนค่ะมาพลิกปลา พลิกปลาให้ได้ ได้ที่ก่อนนะคะโอเค โอเคน้ำมันไม่กระเด็นแล้วค่ะ น้ำมันไม่กระเด็นเราก็เอาออกมานะคะ ตอนนี้กำลัง ปลาหมึกของเราก็กำลังชูชาชูชาอร่อยน่าทานเลย เราก็เอาผักใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ ทานได้นะคะ เคยเห็นไหมคะทำแบบนี้ก็ทำบ้านๆทำง่ายๆนะคะต้องทำง่ายๆกินง่ายๆ แต่แซ่บก็แล้วกันเนี่ย พี่รันก็ทำเนี่ยปลาก็เริ่มแล้วนะคะปลาก็เริ่ม ให้ไฟแรงอีกสักหน่อยนึง ถึงทำไม่สวยแต่ก็น่าทานนะคะทำไม่สวยแต่ก็น่าทานนะคะ อาหารพื้นๆค่ะอาหารพื้นๆเราสามารถทุกคนสามารถทำได้นะคะอาหารพื้นๆน่าจะอ่อนน้ำมันไปหน่อยใส่น้ำมันไปอีกหน่อยนึง มันไอ้นี่แล้วก็ใส่น้ำมันไปอีกหน่อยนึงโอ้เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว ปลาก็กำลังเริ่มน่าทานแล้วค่ะ นี่ ปลาหมึก สุดยอดเลยเห็นไหม เราก็ทำง่ายๆไงคะทำง่ายๆพี่รันเดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อยไหม โอ้ สุดยอดค่ะสุดยอดเดี๋ยว ขอแม็กกี้ใส่หน่อยนึงก่อน น่าจะแม็กกี้นะ ใส่แม็กกี้เข้าไปอีกหน่อยนึง นี่เป็นอาหารจานเดียวนะคะเป็นอาหารจานเดียว โอเคเสร็จแล้วนะคะปลาหมึกเนี่ยแล้วเราเดี๋ยวถ้าทำอันนี้มันจะแข็งนะคะเราเอาแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรา เสร็จแล้วเราก็เตรียมใส่จานเลยค่ะเตรียมใส่จานสวยๆ เตรียมใส่จานสวยๆค่ะ เตรียมใส่จานสวยๆนี่ก็ได้หนึ่ง โอ้ นี่ถ้าขายได้บ้านเราเอาจานละหลายร้อยบาทหลายร้อยเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม น่าจะได้หลายร้อยนะคะน่าจะได้หลายร้อยบาทจานหนึ่ง จะเตรียม อ้าวมาพลิกปลาก่อน มาพลิกปลาโอ้ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ มาพลิกปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ทานแล้วค่ะ มาพลิกปลามาดูหน้าพี่รันก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆแซ่บๆๆที่พี่รันทำนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามพี่รันด้วยนะคะเข้ากดดูแล้วก็ทำง่ายๆกินง่ายๆใครที่ทำคลิปใหม่นะคะทำYouTube ใหม่ก็มีอะไรก็ลงไปเลยค่ะเป็นสไตล์ของเรานะคะเป็นสไตล์ของเราทำง่ายๆค่ะและลงคลิปแล้วทุกคนก็จะมา เข้ามากดติดตามให้กำลังใจเรานะคะ เราก็ให้มันพิสดาร ไม่ต้องทำให้พิสดารแยก ความคิดของเรานะคะให้ ไม่ต้องจัดให้มันสวยหรูค่ะ สวยหรูกินแพงไม่ต้องค่ะเอาแบบง่ายๆนะคะเอาแบบง่ายๆเอาสไตล์ของเรา เอาแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาที่มันแบบว่า แล้วพี่รันก็ ทำ8 นาทีนะ8 นาทีนะคะไม่ให้เกิน แล้วเราก็ประดับแล้วก็เอาประดับรองไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะว่าอาหารมัน กลับมาดูปลา มาดูปลาพี่รันก่อนโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะปลาพี่รันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องพลิก ไปดูด้านไหนเลยนะคะ ดูแค่นี้เลยค่ะ แล้วพี่รันก็ เอามาใส่จานต้องให้จานต้องน้ำมันนะคะให้มันน้ำมันนะคะให้มันน้ำมันเห็นไหมให้มันรดน้ำมันไปนะคะ น่าจะโอเค น่าจะโอเคนะพี่รันว่า ต้องดูข้างในหน่อยโอเคใช้ได้เลยค่ะปลาโอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนพี่รันปรุงเครื่องมาเรื่องของเขา อร่อยค่ะ เมื่อกี้เยาะๆเข้าไป นี่คือพี่รันก็กินกันแบบนี้นะคะ พี่รันว่ามันง่ายดี อาหารก็อร่อยด้วยทำก็อร่อยด้วย แซ่บอีหลีด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะจัดมาให้มันสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะ จัดให้เห็นว่าอยู่ตรงนี้นะคะว่าสวยงามขนาดไหน เราก็จัดให้ตกแต่งแค่นี้นะคะมันก็ไปก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็อาหารสองอย่างนะคะอาหารสองอย่างที่พี่รันทำวันนี้ที่พี่รันก็จะทานกันนะมีปลาทอด มีปลา กระพงทอดแล้วก็ ปลาหมึกผัดเผ็ด ใส่เห็ดหอม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วไงเจอกัน ไลฟ์สดคืนนี้นะคะทุกๆครั้งที่พี่รันขึ้นไลฟ์สด โปรดมาให้กำลังใจพี่รันด้วยนะคะแล้วก็จบที่อาหารสวยๆนะคะหน้าสวยๆพี่รันด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวดูกับอาหารสวยๆของพี่รันนะคะโอเคค่ะขอบคุณ